ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ โดยท่านพุทธทาสภิกขุ กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิด กำลังเกิดภัยร้ายอันใหญ่หลวง แก่สัตว์โลกทั่วถิ่นจักรวาลปวง น่าเป็นห่วงความพินาศฉกาจเกิน กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิด ในโลกเกิดกลียุคอย่างฉุกเฉิน หลงวัตถุบ้าคลั่งเกินบังเอิญ มัวเพลิดเพลินสิ่งกาลีมีกำลัง กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิด ความเลวร้ายลามเตลิดจวนหมดหวัง รีบกลับมาทันเวลาพาพลัง มายับยั้งโลกไว้ให้ทันการ ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ มนุษยชาติจะเลวร้ายกว่าเดรัจฉาน มั่วหลงเรื่องกินกามเกียรติเกลียดนิพพาน ล้วนดื้อด้านไม่เหนี่ยวรั้งบังคับใจ อาชญากรรมเกิดกระหน่ำลงในโลก มีเลือดโชกแดงฉานแล้วซ่านไหล เพราะบ้ากินบ้ากามซามเกินไป บ้าเกียรติก็พอไม่ได้ให้เมาตน อยากครองเมืองครองโลกโยกกันใหญ่ ไม่มีใครเมตตาใครให้สับสน ขอศีลธรรมได้กลับมาพาหมู่คน ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทันเวลา ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ